ฝึกตัวเองให้มีกำลังสติปัญญาในการคุ้มครองตัวเอง ยอมรับความจริงมันซะ แล้วก็รู้สึกตัว ว่าเราไม่สามารถเข้าควบคุมพฤติกรรมของโลกได้ ใครชอบอะไรก็หมุนไปตามเรื่องราวที่เขาชอบ เราอย่าไปเสียเวลากับเรื่องของคนอื่นเลย เวลาของเรามันมีไม่มากหรอกบนโลกนี้ เราใช้เวลาช่วงเวลาสั้นๆของเรา เรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองดีกว่า คือพัฒนาสติปัญญา ให้เราเห็นตามความจริง ให้เรารู้ทันความจริงนั่นเอง ถ้าเราไม่พัฒนาสติปัญญา จะทำให้เราหลงติดอยู่กับความเห็นผิด เราจะหลงสำคัญว่า สิ่งที่เป็นแก่นสารว่าไม่เป็นแก่นสาร สิ่งที่ไม่เป็นแก่นสารว่าเป็นแก่นสาร เหมือนคนบ้าหอบฟาง สำคัญว่าสิ่งนั้นเป็นของเลิศเป็นของประเสริฐ ยึดถือเอา เสียเวลาทั้งชีวิต เพื่อไปวิ่งแสวงหา ทรัพย์ หายศ หาสรรเสริญ สุดท้ายแล้วก็ต้องทอดทิ้งไว้ ทั้งๆที่สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงแค่เครื่องอาศัย ถ้าเกิดว่าเราได้รู้สึกตัวก่อน เราจะเห็นว่าช่วงเวลาที่เราดำเนินชีวิตไปอยู่ จริงๆแล้วมันเกิดประโยชน์ขึ้นมาก ถ้าเรามีสติปัญญา มันจะไม่มีแต่ความเห็นแก่ตัวที่ปกปิดโลกทั้งหมดเลย เมื่อเรารู้สึกตัวขึ้นมา เราจะเห็นว่าชีวิตในระหว่างทางในการเดินทางของเรา กว่าเราจะตาย คุณประโยชน์มันเกิดจากผู้ที่มองเห็น คือคนเห็นความจริง คนที่มีสติปัญญานั่นเอง ส่วนคนที่ยังมืดยังเข้าใจผิดอยู่ ก็ยังหลงเบียดเบียนตนเองได้ เบียดเบียนบิดามารดาได้ เบียดเบียนสังคมได้ กระทบกระเทียบดูหมิ่นสอดเสียด เพราะอำนาจของความไม่รู้ อำนาจของความเข้าใจผิด อำนาจของความหลง ทำให้สรรพสัตว์ตาบอดหูหนวก เข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้น เป็นสิ่งที่สำคัญนักหนา จนสามารถฆ่าฟันห้ำหั่นกันได้ เมื่อความโลภครอบงำ แม้จะเป็นพี่น้องกัน พออยากได้แล้วก็ฟ้องกันได้เลย ฆ่ากันได้เลย เพราะความโลภครอบงำ เพราะความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธ ก็ทำร้ายประหัตประหารกันได้เลย ทั้งๆที่เป็นสามีภรรยาเคยบอกรักกัน เคยชอบพอกัน สุดท้ายก็ฆ่ากันได้ เพราะความไม่พอใจ เพราะความเห็นผิด เข้าใจว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้น อย่างที่ใจตัวเองต้องการ พอเขาไม่ถูกใจ ก็อาฆาตเขา ผูกโกรธ เพราะความไม่รู้ เพราะความหลง เพราะเราไม่ได้พัฒนาสติปัญญา ทำให้เรามองเห็นโลกคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง มันเหมือนกับเราเดินทางท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ ที่เต็มไปด้วยความร้อน เต็มไปด้วยความหิวกระหาย มองไปเหมือนว่าจะมีแหล่งน้ำ มองไปเหมือนจะมีต้นไม้ใหญ่ มองไปเหมือนจะมีผู้คนที่เราจะพึ่งพาอาศัยได้ ไปแล้ว มันก็มีแต่ภาพลวงตา ไปยังไงก็ไม่เจอ เพราะมันเป็นแค่ภาพลวงตา ที่มันหลอกให้เราวิ่งตามออกไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเห็นความจริงว่า นั่นมันคือภาพลวงตา ความรู้สึกตัวในการยอมรับความจริง นั่งพักลง หยุดพักลงก่อน แล้วก็มองดูตามความจริง เมื่อเราเห็นความจริง มันก็จะคลายความเห็นผิด อะไรที่เราเคยเข้าใจผิด เราก็จะล้มเลิกความยึดถือนั้น ถอนความเห็นผิด คลายความยึดมั่นถือมั่นออกไปได้ ชีวิตมันก็เบาลงขึ้นเยอะ เบาบางจากทุกข์ เบาบางจากความบีบคั้นของตัณหา ความโลภ ความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธ เวลาที่ตัณหาครอบงำ บีบคั้นดิ้นรน ฆ่าฟันห้ำหั่นหัวใจ ความสามารถในการตัดสินใจติดลบไปเลย จากที่มันมีน้อยอยู่แล้ว สามารถประพฤติผิดทำนองคลองธรรมได้ เวลาอำนาจของตัณหามันครอบงำจิตใจ เวลาที่อำนาจของความโกรธครอบงำจิตใจ ก็มืดดิ้นรน บีบคั้นทำลายให้มันเกิดความเสียหาย พังกันไปได้เลย เพราะหลงอยู่ในอารมณ์ หลงอยู่ในความสำคัญตัว หลงอยู่ในความรู้ หลงอยู่ในทิฏฐิ หลงอยู่ในความเห็นผิดของตัวเอง จนไม่สามารถมองเห็นความจริง ตามความเป็นจริงได้ นี่แหละ คือสังสารวัฏที่สรรพสัตว์วนอยู่ หลงกันอยู่อย่างกระเซาะกระเซิง เพราะไม่เห็นความจริง โอวาทธรรมพระอาจารย์ตะวันปัญญาวัฒโก สำนักสงฆ์ถ้ำแจ้ง อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง